ยังไม่ทำรสจัดไม่ทำรสจัด
เพราะไอ้วิวบ่งามเนาะเจ้ากับข้าวบ่แซ่บเนาะ
ไม่ทำรสจัด
แม่นจากที่มันน่ะหลาแกงเห็ดเฟือง
เพราะไอ้วิว
อะไรก็ จากที่แกงเห็ดเฟือง
เพราะไอ้วิวมันคือฮอดแม่มันเนาะเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเฮ้ยกับข้าวแซ่บเนี่ยไอ้วิวสิถามหาแม่ตลอดเลยแม่เขาอยู่เด้อเฮ็ดกับข้าวกินดู
เอาไปขาเลยนะปุ๊
ฮะบอกแล้วกินแล้วได้
ปูไปกินกับผัวมันแล้ว
ขากินเขาไว้ขาอืมไว้ขาหนึ่ง
กินเขาว่าไอ้ไผ่แหละมันแซ่บแล้วปูมันเจียวมาไว้เห็นหยังนั่นบ่เปิดออกมันได้ติดปลาอยู่มันกินบ่ได้เด้
อืมตั้งแต่
แถวอันนั้นแถวกกอกกกตูมเขาว่าเห็ดละโงกออกแล้วเด้อ
กล่องเขางามเนาะ
มันออกรอบสองแล้วเฮ็ดละโงก
ช้อน
กำลังล็อก
มันออกรอบสองแล้ว
ไม่ล็อกไม่ได้
จ้า มันออกรอบสองแล้วออกรอบนี้แล้วก็หมด
เออรอบรอบสองออกนี่เฮ็ดดินออกพร้อม
ขายได้มันมีขาเดียว
เดี๋ยว บุรีรัมย์ออกหลายรอบแล้ว
ฮะ
ขายได้คล่องยังไง
บุรีรัมย์ออกหลายรอบแล้ว
ต่อไปนี่ถือขาเดียว
เออคนสังเกตมันออกหลายรอบแล้ว
กลับบ้าน
คันเฮ็ดละโงกออกรอบนี้ก็แสดงว่าเมดเลยแล้วบัดนี้ก็ปีหน้าพุ่นละออกรอบสุดท้ายอะ
อันนี้ก็ของล่าได้
เนี่ยมันออกตลอดเลย
ฝั่งนี้ก็ไลฟ์สดฝั่งนี้ก็ถ่ายคลิป
บุรีรัมย์ ถ้าฝนตกปุ๊บถ้าฝนหยุดตกสองสามมื้อนะปุ๊บเห็ดจะงอกเลย
นะเอากระเป๋าเดี๋ยวให้
คลิปแรกสิบเอ็ดโมงไป
มีความลับในกระเป๋าหรือเปล่า
ลูกไป
อ่า
หืม
กลัว
อันนั้นคันมันแดดน่ะพุ่นละเฮ็ดเฮ็ด
คนทั้งสารคามทั้งร้อยเอ็ดแล้วมาหา
เฮ็ดหอมเฮ็ดไข่ออกแล้วบัดนี้น่ะ
อยู่ไหน
อย่าไปขวางทางมันเด้อครับกล้องเด้อ
อยู่แถวบ้านผมนะ
จ้า
อยู่เขาเขาอังคาร
เฮ็ดงานเลยเฮ็ดงานร้อง
อุ้ยเก้าอี้ไปนั่งน้ำเขาไปแล้ว
ปีหารถจอดเรียงเต็มเลย
เราจะปิดตรงไหน
เออ
กรมป่าไม้ดักไว้บ่
หืม
เอา
นี่นี่นี่
บ่ให้ขึ้น
นั่งอยู่นี่ละ
ไปขึ้นพร้อมกัน
เราปิดตรงไหน
ยังไม่ได้ฟังข้าวเขา
นี่
เดี๋ยวตรงนี้เหรอ
ที่ทั้งหัวเจ้าหันจะพาอะไรจะกินของที่ทั้งหัวเจ้าหัน
นี่เหรอ
จริงบ่
เออทั้งหัวเจ้าเจ้าไปนั่งแต่กับที่ทั้งหัวเจ้าหัน
อ๋อ
งงอยู่ถามดุอะไร
มันแม่
มาเดินตั้งกินข้าว
อ่ะลองเหรอ
ช่างบ้านกุลคำแล้วนี่ครับ
อ๋อ
อืมอยู่กุลคำตอนติดจานเพื่อนก็มาติดให้นะจำไม่ได้หรอติดจานพีพีไอแล้วเพื่อนเขาติดให้
ร้านกาแฟเปล่า
ซื้อกาแฟร้านกาแฟสดมีคุณซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่งก่อนค่อย
เมื่อไหร่เราจะเจอแบบนี้บ้าง
ซื้อกาแฟแถมให้ซื้อผม
เจออะไร
ตาโตตอน
ตามันจะโตกว่านี้อีก
ไม่เปิดหนังไม่ซื้อของ
ตุ๊กแกไม่ได้เก็บหรอก
ฮะ
ไม่ซื้อของหลัง
ชอบ
ไม่
เลย
ถึงกับตาถลน
บอกเพิ่นเด้ว่าพิมพ์ผ้าเลย อุปกรณ์ที่อะไรมันเพิ่มเติมใหม่
แอน ขาแล้วตรงกลาง
พิมพ์ผ้าเลยเพราะว่าผ้าเปิดให้นะ
ไม่ได้ปะ
เวลายิงแค่โตแค่เจอดอกสองดอกยังโอ้
อุปกรณ์ไว้มันส่งมาเรื่อยๆ
อืม
ยเราจะเจอแบบนี้
เอาลุงไม่ซื้ออยู่นะครับนึกว่าเพิ่นแล่นหลายรอบเลย
ไม่แน่เจอแบบนี้กลัวคนไปเอาแล้วนึ่งเยี่ยงจิ๊บ
นึกว่าเพิ่นแล่นไม่ซื้อว่าหลายรอบอยู่เนาะ
ถ้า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 เจอเขาแบบนี้นะเขาจะ
นั่นอยู่
ของแรงมีร้านนึงเนาะ
ไม่ใส่กันว่าไม่ใช่
ตึกใหญ่ๆสีขาวๆกระเป๋าไฟฟ้า
แม่น
เก็บปากกาเก็บปากกา
ตั้งว่าไงดี
แล้ว
ฮะ
เขาจะตั้งหัวข้อ
โอ้ยเห็ดดอกนี่มันเฮ็ดกินได้บ่นี่นะ
แต่มันไม่เบิด
ฮะเฮ็ดท่าน
อะไรนะ
ตั้งว่าไงดีเจ้าเจ้าเป็นตัวละครเฮ็ด
ลุงอุ้ยค่อยเอามาปูแล้วมันออกอะไร
เห็ดทานคือขาว
ผมวงจร
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะให้ตั้งอะไร
ฮะ เออเฮ็ดท่านค่อยเอามาปูปีกายนี่แหละออกแล้ว
อ่ะถ้าเจ้าจะตั้งเจ้าจะตั้งอะไร
เรื่องใหญ่นะดอกใหญ่วะ
ก็จะตั้งก็
แม่นบ่เห็ดถ่าน
อย่าสร้างภาพให้เยอะ
แม่นเฮ็ดท่าน
โอ้ยเห็ดถ่านมันก็ดำมันเนาะ
ใส่
นี่บ่
อย่าเอาตัวมาลงคอย
มันยังไม่ทันได้เท้า มันยังไม่ได้แก่
บ้าเอาบ่เท่าก็ดำได้เห็ดถ่านนั่น
แม่นบ่
เอ้ยเฒ่ามาปานนี้ยังบ่รู้จักเห็ดถ่านบ่ถ่านอยู่
เฮ็ดทาน รู้จักอยู่
นี่เห็ดถ่านแล้วว่ะ
บ่แม่น
เห็ดถ่านดอกน้อยดอกนะมันเฮาซูนมันมันดำโลดเห็ดถ่าน
ดำนี่ก็ดำ
เปิดเร็วๆนี้รีวิวของแท้
มันมีสองเฮ็ดทาน มันจะมีเฮ็ดทานหินนะจับบ่ดำ
ตั้งอย่างนี้เลยเหรอ
นี่บ่ดำ
แล้วทุบไปดำ
เปิดรีวิวเปิดเร็วเร็วนี้รีวิวของรีวิวของ
เฮ็ดทานหินจะกรอบๆ
เออก็ฉันรีวิว
แท้
บ้าน
รีวิวร้านแล้วก็
เรื่องเดียวมีบ่
อืม
กาแฟกาแฟอะไรเงี้ย
บ้านเฮาบ่มีนี่บ่ ก็เห็นเห็ดถ่านดำ
เออ
เอางี้นะ
มีเฮ็ดทานดำกับเฮ็ดทานหินทุบก็จังดำจับก็ดำ
เออ
เออแกงแล้วแล่ไปเลยแล้วดำ
เปิดเร็วเร็วนี้
เออเห็ดถ่านมันก็ต้องดำมันแซ่บคอยมักเลยแกงเห็ดถ่าน
รีวิวของแท้
ดอกมันจะคล้ายๆเห็ดเห็ดเห็ดยูคาน่ะ
ยาแนวลอก
เห็ดขมยูคา
มันออกดอกแรกค่อยก็เลยจงไว้แนวมัน
อืม
มันออกดอกที่สองค่อย
เรื่องมือนั่นแหละเราแกงมาน่ะไอ้ตุ้มตูมเอาคอยบ่กล้าแตะเลย
ฮะ
เอาตุ้มตูมบ่กล้าแตะเลยเนี่ย
แต่ไม่เห็ดเบื่อ
ข้อยกินก่อนละเด้
มีทานนอน
ไอ้เอาดินทุบไอ้ทับโถ
ต้นชัยพฤกษ์เราต้องดูไม้ยูคามายันขึ้น มันย่อยลงมามันอ่อนลงมามันสูงด้วยนี่บางครั้งจอบก็มีละเออมันแข็งขึ้น
เป็นอัน
ตากออกเลย
ที่เสร็จ
ก็เลยล่มเกี่ยวมันด้วย
เปิดรีวิว ของแท้ยาแนวลอกอัน
เจ้ามาต่อกัน
มันดอกใหญ่ขึ้น
ก็มีคลิปยาแนวใส่ไปยัง
อืม
มันแจกเลยมันโอ้เหมือนตู
ในพี่เราไปแล้วกัน
หาเห็ด
ก็
เฮ็ดปัวกรอบอันนี้แล้วไปแล้วมองเขาเลยเอาปล่อยเอาประจำคนมาห้องน่ะ
สวยเลย
เห็ดบอก
อืมนี่คือเจ้าบ่ฮู้เฮ็ดปัวออกเท่านั้นน่ะ
อืม
โอ้ยไปเอามาแกงกินเลยแม่พี่พอโอมอยู่ที่แล้วมองแล้วพูดแล้วถึงพูดแล้วแปะเลย
เออ ก็เหมือนดาด้าแหละ เขารู้ว่าตรงนั้นออกเห็ดเขาก็ไปทุกวันวันของเขานั่น
บ้านนี้ยามเฮ็ดยามเฮ็ดปวกออกแล้วโอ้ยยามเฮ็ดปวกออกแล้วเขาจะเอาไป
ดอกสองดอก
ไม่ได้
ตลอดทุกปี
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกนะมันมัน
ไม่ค่อยเนี่ยบอก
บอก
ออกหมองใดนะเฮาก็ไป
เออตาม
เอา
หา
คณาค่อยบอกแล้วไม่ได้
มันก็ออกอยู่หม้อง
อ๋อ
ไม่รู้
เก่านั่นแหละ
บอก
นี่เหรอ
ไม่ได้ก็เก็บแค่ตรงนั้นเอง
เฮ็ดนะ
อืม
ตรงปวดตรง หลังบ้านย่าชีอ่ะ
มันมีเสียเนี่ยนะ
แต่ตรงนู้นน่ะค่อยบอก
อืม
เอ้าเห็นบอกปีนั้นนะเฮาเก็บอยู่หม้องหันน่ะเนาะ
อืม
ปีนี้ก็ยังออกอยู่เด้
ปี ปีเอ่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ เราไม่ได้ไปเก็บพอปีนี้ค่อยไปเจอ
เอ้า ทุกเจ้ามาอยู่ในเฮิงแล้วบ่ทุกเจ้าเมื่อนั้นปีนั้นปีนี้มาอยู่จักปีเลยนี่
ฮะ
ฮอดปีแล้วบ่เจ้ามาอยู่นี่น่ะ
โอ้สามปีเลยลุง
คอยสี่ปี
ก่อนก็เพิ่งย้ายมาสองปีแล้วไม่ฮอดสามปีแล้ว
อ๋อแม่นบ่เอ้า
เขารวมเขารวมกกอก
เริ่มปีหกห้าพร้อมบ่
น่าดีน่าดีมาเรียนป
เออ
หกเนาะปหกแล้วก็มหนึ่งแล้วก็ขึ้นมสองแล้วเด้
เออมาล้างนี่ เนี่ย เนี่ย ชุดแรกที่มาเนี่ย
ก็ได้สองปีแล้วเด้ลุง
ดามาที่หลังเรา
โอ้ยสองปีกว่าอยู่
มาล้างดาดามาล้างแล้ว
สามปีแล้วพอดีเนาะ
เรียกว่าสอง
เออนี่ชุดแรกมานี่
สิบเก้ามิ
อะไร
สิบเก้ามิครบสามปีเนาะ
เรียกว่าสองปี
ลุงบอกว่าใครจะไป
สามปีแล้ว
ปล่อยมาเนี่ยก็สองปี
ใครจะไปกับลุงที่
สามปีแล้ว
นานแล้วยังบอกนะ
วังเยี่ยมพรึบ
มันนับปีหกห้า
กางเต็นท์เหรอ
ประมาณสิบเก้ามิหกห้า
กางเต็นท์พร้อมเลย
เก้ามิยอ
ย้ายเลยทันที
ระยะนี้
ไอ้ปู
เกือบเที่ยงคืน
ครับ
สิบหกมิไอ้สิบเก้ามิหกแปดก็สามปี ก็ปีที่สี่เลย
เอาวันนั้นเห็นลุงไลฟ์สดเขาบอกวันที่สิบแปดนะ
ผมมาอยู่นี่ก็สองปี
สิบแปดหรือสิบ
เก้าประมาณนี้
สิบเก้า
ไม่จำไม่ได้เอ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่แห่เรา
เองรัตนาเหล่า
รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่
ทุกเจ้าลำทุกวันมันจำไม่ได้
สิบเก้ามั้ง
สิบแปดมิถุนาใช่ไหมลุง
ค่อยมีนะ
โอ้สิบแปดอะไรนะ
เก้า
เก้า
อืม
โอ้ค่อยมีนะ
มาไกลๆจะไปทำไม
เจ้า
อะไรเหรอ
ลืมอีกแล้ว
ลืมนะ
นัดอะไรอีก
วันนั้นก็สิชวนไปหันชวนไปนี่ก็มีนัดเอ้ย
เอาไปนักหา
นัดหมอบอก
เออไปนะ
นัดคนหรือนัดหมาหรือนัดแมว
แทนที่จะไปแต่เช้า
ไปนักหา
ลืมบันนั้นชวนข่อยไป
ปู่ก็ไปส่งของด้วยปู่
นัดสิบโมงตอนนี้สิบเอ็ด
นะ
พาป้าไปส่งของด้วย
โมง
เอ
ฝึก
อไปนักหาแล้ว
ฝึก ฝึกขับรถลุงบ่อยๆอย่าพาป้าไปนู่นไปนี่ไปแล้วไม่ล่ะ
มันจะได้ชนะ ไปได้ทันนี้เอาวานอนกับ
บัดได้ไปดงหลวงบ่ไปว่าซั่นว่าขึ้นภูบ่เป็น
วันโม คุณครูก็เป็นแล้ว
ที่ไม่ย่างขึ้นภู
เสียงยังบ่ทัน
โอ้ยคอยเสียวแทนดิ
ผู้จำไว้เกียร์ต่ำอย่างเดียว
คอยเสียวแทนดิ
เราย้ายมา
ขึ้นผู้จำอย่างเดียวขึ้นผู้นี่จะขึ้นสูงหรือลงใส่เกียร์ต่ำไว้เป็นดี
แล้วเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกบ่
มันจะขึ้น มันจะมันมันจะขึ้นยากกว่าเราอยู่
แบบแล้ว
ก็ขึ้นเนี่ยต้องขึ้นเกียร์สองเกียร์สามลงคือกันนะเกียร์สามเกียร์สองไปเลยเนี่ย
เราไม่ต้องตัดอะไรนะ
แต่แตะเบรกแตะคลัตช์แตะเบรกแตะคลัตช์แตะเบรกบ่
แนน ได้ตัด
บอปล่อยเลยครับให้เครื่องยนต์มัน run
นะ
ได้ตัด
ยังไม่ได้ลงเลย
ปล่อยคลัตช์บ่
อย่าไปเตะอย่าไปเหยียบคลัตช์เด็ดขาดเวลาลงเขาอ่ะ
แตะได้เบรก แตะได้เบรก
โอ้ยธรรมดา
เดี๋ยวเกียร์คือรุด
เป็นอะไร
นี่
แตะได้เบรก
เออ
แตะแต่เบรก
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
แตะแต่เบรกส่งคันเร่ง
แตะปล่อยแตะปล่อย
แต่เบรกซอย
แตะเบรก
วันนั้นลุงยิ่งกว่านี้อีก
แต่ซอยเพราะว่าจานเบรกมันจะคด
นะที่เราไปของภูมิกัน
ไม่มีอะไร
เขาเอิ้นว่า
ลุงยิ่งกว่านี้
เบรกอ่ะถ้าเครื่องยนต์มัน run ไปคือโฟวินอ่ะรอบมันจะขึ้นปื๊ดมันจะกันเครื่องยนต์ดับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เครื่องยนต์.